อันยอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง BABYPPM กันอีกแล้วนะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะคะปามี่จะมา reaction เด็กๆ CRAVITY นั่นเองค่ะ เป็นน้องๆใหม่นะคะ จากค่าย Starship นั่นเองนะ ซึ่ง ซึ่ง ก็คือมันก็มีเรื่องนะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็นติ่ง เอ็กซ์ วัน มาก่อนเนาะ เราก็ตามเด็กๆนะคะ จากที่เด็กๆได้แยกย้ายกันไป นะ พูดแล้วจะร้องไม่พูดดีกว่าเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย แต่ก่อนไปดูก็คือขอบอกไว้ก่อนว่า เพิ่งจำชื่อเด็กๆนะ นี่คือขอสารภาพเพราะว่าไม่ค่อยว่างจริงๆนะ แล้วก็เพิ่งจำชื่อ จำผิดจำถูกอย่าโกรธกัน แล้วก็อาจจะแบบสมองรวนสมองช้าช่วงนี้แบบโง่นะคะ โควิดกินไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออไม่พูดทำเพลง ไม่ไม่พูดมากแหละ พอละ พูดเยอะแหละ โอเค ขอทำใจในการกด อาจจะมีเสียงแทรกนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยู่บ้านนะคะ นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม รอด เทียบ จงโมแรงเหรอ จงโมแรงเหรอ โอ้ยอยากบิดบายโอ้ยมินที มือโคตรสวยอะ อันนี้ชื่อแทยองใช่ไหมแทยอง ไม่ใส่ของหู ฮยอนจุนแรงมากแม่ น้องซองมิน น้องซองมินคือไอ้เต้ามาก บอกเลยอีกยี่สิบปีคือหล่อมาก วันจริง เนี่ยจองโมอ่ะ แรงมาก คือแบบจากรายการพอดีน้องจองโมคือแบบใน เอ็ม วี คือแรงมากแม่ เออเพลงก็มีความแบบดึง เลิศ เอ็ม วี เลิศนะ เอ็ม วี เลิศ ฮยอนจุนหล่อมาก มินนี่หล่อมาก อืมอืมแรปแรปเปี่ยวร้อนอืมอืมอืม แรงแรงโอ้โหโอ้โห หล่อชิบเป่งไง ออโตเคเลยค่ะลูกซองมิน นี่คือชอบน้องซองมินมากเลยนะ เพลงดีมากเลยอะ กลิ่นความปังไม่ไหวค่ะหล่อมาก นี่คือหยุดยิ้มไม่ได้ <laughs> มันแบบเป็นความภาคภูมิใจของแม่ ฮยอนจุนหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ยขนลุกจริงขนลุกมาก มีใจเย็นนะ มีชุดน้ำเงินคือดีมาก โอ้โห เท่านี้ค่ะเท่านี้เท่านี้ใครร้องอ่ะ อันนี้พี่อูบินใช่ไหมชื่ออูบินใช่ไหม มาจ้ะเบรกแดนจ้ะฟาดเป็นลูกฟาดฟาด ฟาดจ้า นี่หล่อมากแม่ นี่หล่อมาก อุ๊ยแต่แบบ คือด้วยอายุของคนในวงนี่คือแบบ คอนเซปต์แรงมากเลยอ่ะ แบบไม่ใช่ได้ไอ้เต้าเด็กน้อยนะไม่ใช่แบบกะโหลกกะลากระโปกกระเปกนะโอ้ เลิศลูกปัวมากจบด้วยกันหันหลังนะคะ เฮ้ยเพลงดีมากอ่ะ โอ้ยฉันดูจบแล้วแก คือแบบ เพลงดีมากเลยอ่ะเพลงแบบ มีความแบบสากลนิดนึงนะมีความแบบ จึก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 อะไรบอกไม่ถูกอ่ะ Break all the rules <laughs> เสียงแย่มาก เพลงนี้ชื่อ Break all the Rules นะลืมบอก ถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวเดย์ที่ดีนะโอ้รอคอยรอคอมานานก็ เพลงดีนะแกแล้วก็คือแสงสีใน เอ็ม วี คือดีมากนี่คือแบบไม่ค่อยมีสตินะแบบงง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  คือหล่อมากมินฮีหล่อมากคือบอกได้คำเดียวคือแบบ หล่อชิบเป่งอ่ะ แบบ นี่คือชอบน้องซองมินมากก็คือจิตใจจดจ่ออยู่กับน้องซองมินนะ <laughs> เขาไม่รู้เลยว่าเป็นเมนแหม น้องซองมินคือแบบไอ้เต้ามากเป็นไอ้เต้าที่อีกยี่สิบปีคือจะเป็นไอ้เต้าไอ้เต้าผู้บ่าวเรานะอืม หล่อค่ะไม่มีอะไรมากบอกได้เอ็มดีเพลงเพลงนี้คือบอกได้ครั้งเดียวว่าหล่อหล่อจริงๆอีกยี่สิบปีข้างหน้าเขาจะเป็นไอ้เต้าผู้บ่าวแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้เสียงจะไม่ค่อยดีนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ อาจจะมีคลิปต่อๆไปมั้งถ้าไม่ขี้เกียจนะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านรักษาตัวเองนะคะ บ๊ายบาย